อุ้ย โอ้ย TV Man อุ้ยอุ้ยใครก็ได้ดึง TV Man ไว้ โอ้ไม่ TV Man กลับมาแล้วครับหลังจากหายไปหนึ่งอาทิตย์นะฮะ ก็น่าจะรู้กันดีแหละว่าหายไปเพราะอะไรนะฮะทำคลิปชี้แจงไปในช่องสำรองแล้วโอเคไหนๆกลับมาแล้วนะฮะขอโปรโมทช่องสำรองเลยก็แล้วกันนะครับช่องอ่านคุงนะครับลิงก์ผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างใต้คลิปนะฮะยังไงก็ฝากไปกดติดตามช่องสำรองไว้ด้วยนะฮะก็เผื่อว่าช่องหลักมันจะไม่ค่อยได้ลงคลิป ก็ไปดูช่องนั้นกันได้นะครับคอนเทนต์เหมือนกัน Blox Fruits ตกปลาเที่ยว reaction เหมือนกันนะครับฝากไปกดติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี ที่จริงใจนะครับมา reaction Skibidi Toilet นะฮะ อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด รวม part จริงๆอะผมกะว่าจะไม่ทำคลิปถ้าทำนี่คือลงไปนานแล้วนะครับจริงๆกะว่าจะไม่ reaction เลยแต่คนคอมเมนต์เยอะมากครับว่าพี่มันมีฉากลับครับและฉากลับเนี่ยประมาณสิบสี่นาทีจริงเหรอ แล้วความยาวของคลิปนี้คือ ยี่สิบสี่ นาทีนะครับมันจะจริงหรือเปล่ามาดูไปพร้อมๆกันครับยังไงก็ผมเชื่อว่าทุกคนดูไปแล้วแต่ใครนะฮะอยากจะมีผมเป็นเพื่อนดูก็มาดูด้วยกันนะครับความยาว ยี่สิบสี่ นาทีแล้วผมต้องทำไงเนี่ย เรื่องราวมันเริ่มต้นแต่ตอนไหนครับเนี่ย คือผมลืมไปแล้วนะเพราะว่าผม มันดูไปนานแล้วแล้วผมก็ดูแค่รอบเดียวนะฮะ โอ้เปิดมานี่จำไม่ได้เลยครับ อืม ลืมไปแล้วต้องพูดอย่างนี้เลย
Hey,
แต่ถ้าจะให้เดานะฮะน่าจะเป็นตอนที่พวกเขาเนี่ยน่าจะร่วมมือกันแล้วนะฮะลูกน้องของฝั่ง
your comrades.
G-Man นะครับกับฝั่ง skibidi เอ้ยฝั่ง skibidi กับเราร่วมมือกันแล้วนะฮะเออ
You did not have to save them. Without our help, they would die. Now, little bro, your base is our base.
ทำไมตอนนี้ผมรู้สึกไม่คุ้นเลยวะ หรือผมไม่เคยดูวะหรือว่าอันนี้เป็นฉากใหม่ตั้งแต่แรกเลยเหรอ อาจจะเป็นฉากใหม่ตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะครับ เออ พยายามรื้อฟื้นความทรงจำอยู่นะตอนนี้นะครับ แล้วเราตัดภาพมาที่ฉากไหนเอ่ยตอนนี้ เอ๊ไม่คุ้นเลยว่ะ ใครรู้เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเหตุการณ์ณตอนนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ตอนไหนช่วงไหนอะไรยังไงนะครับ ผมรู้สึกเหมือนผมไม่เคยดูอ่ะอันนี้มันรวมมันรวมคลิปจริงปะเนี่ย เดี๋ยวดูไปเรื่อยครับเดี๋ยวน่าจะเริ่มจำจำได้ถ้าเกิดว่าเจอฉากไหนที่คุ้นนะครับอืม อันนี้คือเสียงคุยเสียงพูดของใคร ที วี แมนเหรอ ไม่รู้ <laughs> รู้สึกไม่คุ้นสักกระฉากเลย น่าอะไรอ่ะ ยิงเข้าไปหนึ่งนัดครับจะเกิดอะไรขึ้น อุ้ย หัวขาด ไม่คุ้น <laughs> เหมือนไม่เคยดูมาก่อน โอ้มีหน้าเหรอน้องๆถึงมาคอมเมนต์เยอะนะครับว่ามีฉากที่เราไม่เคยดูเยอะนะพี่เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะถือดาบถือดาบคาตานะด้วย โอ้ตัวคาเมล่าถือดาบคาตานะ เออรู้สึก <laughs> รู้สึกเหมือนทุกอย่างแปลกใหม่ไปหมดตอนนี้ อ๋อ ตัดภาพไปตัดภาพมารู้สึกยังจับ ต้นชนปลายไม่ถูกเลยครับ และหนักไปกว่านั้นคือไม่เข้าใจที่เขาพูดเขาพูดอะไรนะฮะ เออ แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ตามไม่ทันเลยว่ะ อืม โอเคน่าจะเข้าไทม์ไลน์หลักแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้นี่คือการเกริ่นนะครับว่าอะไรยังไงยังไงซึ่งเกริ่นไปก็ไม่เข้าใจอยู่ดีเพราะตามไม่ทัน เอ้า โอ้ทั้งหมดนี่คือ ภาพจากจอมอนิเตอร์ อ๋อนี่คือการเล่าเรื่องทุกอย่างให้กับ ที วีแมนให้ฟังนะครับเขาจะขัดแย้งกันหรือเปล่าที่พวกแกไปร่วมมือกับฝั่งนั้น ที วีแมนไม่สบอารมณ์อย่างนี้เปล่า เออกูไม่สบอารมณ์นะที่พวกมึงไปร่วมมือกับเขาอ่ะ มันเป็นศัตรูอย่างนี้ปะผมเข้าใจถูกปะ น่าจะเข้าใจถูกนะครับ แล้วหนักเลย แต่ผมคิดว่าผมเข้าใจถูกว่ะ ที วี แมน ไททัน ที วี แมน น่าจะไม่ ไม่โอเคนะครับกับการที่ไปร่วมมือกับพวกนั้นนะฮะ โอ้โหผมว่าฉากเปิดตัวนี่คือฉากใหม่เพราะผมไม่เคยเห็น ชัวร์ละ อุ้ย ฉากฉากฉากลับคือแบบเยอะมากอ่ะ อันนี้คือมุมมองของใครเอ่ยน่าจะพวกเราแหละนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นฉากที่เคยดูแล้วหรือเปล่าอ่ะดูดูไปครับ ยังรู้สึกไม่คุ้นเท่าไหร่วะ อ๋อจำได้แล้วที่มีคนโผล่มา เออที่มีคนโผล่มาแล้วจู่ๆก็บึ้ม ใช่ไหมอ่าผมจำได้ผมจำได้นี่ไง
Don't shoot. We're not enemy.
เอ อเหมือนกับว่าจะมาขอให้ตัวพวกเรา เนี่ยพาไปที่ปลอดภัย
I've seen the likes of you helping out other people.
เพราะว่านี่คือกลุ่มคนที่ เหลือรอดอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ทันใดนั้น
Can you get us to a safer place? No. Can't you see
คือแบบในโบสถ์ไม่ได้
the church is on fire?
อ่าในโบสถ์ไม่ได้ในโบสถ์มีแต่ไฟอ่ะเรียบร้อยครับ และเมื่อหันกลับมา ทุกอย่างก็ เรียบร้อยเลยนะฮะมนุษย์ตายหมดเลย ต้องบอกว่าตุย คือเมื่อกี้เนี่ยวิ่งกลับไปหลบในโบสถ์อาจจะรอดอยู่นะแต่เขาไม่ไปเองนะครับ แล้วก็จะมีตัวอะไรโผล่มาวะ อ๋อนี่ไง และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นฝั่งหัวส้วมนะฮะมาช่วยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมดูแค่รอบเดียวอะผมก็ยังเลือนลางอยู่นะครับอืมเห็นไหมมาแล้วนี่ ต้องบอกว่านี่คือพระเอกของเรื่องจริงๆอ่ะ อืมแขนขาด แตก พร้อมกับพี่ จับบีบหัวไปเลยพี่ใหญ่มา ไม่รู้ซื่อชักตัว
Why bro is aiming at me?
ลูกผมเขาอยากเป็นแม่มดนะครับ ค่าเทอมค่าใช้จ่ายมันประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ
ผมไม่ได้เติม YouTube Premium ครับแม่งกำลังมันเลย
Is he stupid? We saved your life. Relax. We ain't here to hurt nobody. Time for us to become friends. Officially. <laughs> We are not asking.
ลำบากใจเลยฮะไม่ได้เปิดซับ แต่ผมจำได้คร่าวๆว่ามันคุยประมาณว่าอะไรกันว่า ลืมต้องไปต้องไปดูที่เปิดซับอ่ะอันนี้ผมไม่ได้เปิดซับนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ชุลมุนวุ่นวายกันนะฮะเอาง่ายก็คือร่วมมือกันแบบเต็มที่แล้วแหละ อ่าพี่ไม้มาตัดหัวขาด โอเคเรียบร้อย แต่ยังไม่ตายใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด นึกถึงไอ้ตัวหนึ่งใน Transformer เลย โยนไปตู้ คือเราได้ดูแล้วอะครับอืมมันก็เลยแบบผมก็รีแอคชั่นได้ไม่แบบ ไม่ได้ว้าวไงคือเราเห็นฉากนี้แล้ว อ่า เออมาลุยกันเลย let's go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  แปลได้หลายความหมายเลยอะไปกันเถอะเออโอเคฆ่ามัน มา ก็ดูดูไปครับรอฉากใหม่มานะครับ ยังไม่มีอะไรใหม่ๆนะอืมฉากนี้คือฉากที่พวกเราดูแล้วนะครับงั้นก็ไปเรื่อยๆกัน ไปเรื่อยๆกัน คือตอนเนี้ยเป็นตอนที่เหล่าพวกหัวส้วมมาโชว์ของนะครับโชว์ของแหละ เหมือนกับว่าจะบอกว่าพวกเนี้ยเป็นอดีตทหารมาก่อน นะฮะ แต่ว่าตั้งแต่ดูมาเนี่ยเพิ่งเห็นตัวดีเจมีบทเยอะขนาดนี้นะ พูดแล้วก็ คิดว่าจะตายแต่ก็ยังไม่ตายนะครับ เรียบร้อยฮะล่วงไป อุ้ย อ๋ออันนั้นศัตรู <laughs> นึกว่าต่อยพวกเดียวกันไม่ใช่ อ่า อือหือเราเลื่อยไงอือหือ อือหือถึงจะดูแล้วดูอีกก็ยังมันอยู่ นะฮะ อาวุธใหม่โผล่มาเรื่อยๆ อือหือ ดูดมาได้ด้วยเป็นไง เฮ้ยตัวเราก็เด่นอยู่ตัวเราก็มีตัวเด่นอยู่ สวยครับแตกหมดครับ ผมน่ะชอบชอบฉากแบบนี้นะที่แบบว่าเป็นกองทัพอะเดินถือปืนเดินอะไรมันมันดูเท่ดีนะฮะ เออ มาอีเจมาละ เจไปอัปเกรดมา อืมอาวุธนี่มันเท่จริงๆ <laughs> โผล่มาตอนแรกโหดทุกตัวครับ แต่ดูไปสักพักท่านผู้ชมครับ ดูไปสักพัก อะไรอ่ะ อ๋อ อ่าก็จะเห็นภาพแบบว่าเป็น เธอคือใครฉันก็ไม่รู้ <laughs> เออ เธอเคยเป็นคนมาก่อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้จริงๆนะฮะแต่ฉากนี้คือจำได้นะครับ อืม ฉากเดิมฉากเดิม ไปเรื่อยครับไปเรื่อย ผมอยากเห็นฉากใหม่ซะมากกว่าอันนี้ฉากใหม่ปะ อู้ อู้ เหมือนจะเป็นฉากใหม่หรือเปล่า จำไม่ได้แล้วว่ะน่าจะใช่นะครับ ว้าวอุ้ยไม่ใช่อันนี้จำได้ จำได้แต่แบบเหมือนจะมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้จำได้ มาแล้วไง แล้วไททันจะมาเมื่อไหร่วะผมลืมไปแล้วพยายามจำพยายามรื้อฟื้นความทรงจำอยู่นะฮะ ไททันจะมาเมื่อไหร่วะ อุ้ยไป <laughs> โอเค แล้วแกวิ่งบวกหมดไงไม่สนตัวใหญ่ตัวเล็กไง แล้วแกไหวปะน่ะเอ้ยไม่ไหวเออ ที วี Woman มาช่วยแล้วพาวาร์ปหนีเลยอ้าวแล้วกูอะไรคนถ่าย เอาคนถ่ายยิงอ๋อ อันนี้ไม่ใช่ไททัน ที วี แมนไททันเหมือนกันปะตัวใหญ่เหมือนกันน่ะ แต่เป็นตัวที่แบบไม่ได้ไซส์ใหญ่มากนะครับ ไม่เข้าเลยนะ เฮ้ยเรียบร้อย โอ้ เฮ้ยยังไม่ตายดิว่ะนึกว่าเราตาย เอ้า มาแล้วครับ มาแล้วครับ ลูกพี่ผมมาแล้ว เออลูกพี่ผมมาแล้ว แล้วเข้าเปล่าโอ้โหไม่ได้ครึ่งลูกพี่ผมหรอก ยิงกลับไปหนึ่งนัดโอ้ยหลบได้ครับแตกไปหนึ่งอัน กัด หัวหลุดไป อย่าลืมนะลูกพี่ผมมีหลายหัวนะฮะมีหลายจอล่วงไหมล่วงนี่ครับล่วงนี่ครับโดนกระชากทีเรียบร้อยครับหลุดไปเลยเมื่อกี้นี่อะไรกระเด็นออกไปนะอืม มาอีกหนึ่ง ใครใครใครบังอาจเล่นทีเผลอใคร อุ้ยมันหลบมันหลบ มันหลบได้ เฮ้ยโอ้ลูกพี่กูจอแตกแบบนี้ได้ไง อืม โอ้มันทำลูกพี่ผมจอแตกว่ะ โอ้ เขาคุยอะไรกันวะน่ะ <laughs> ใครรู้แปลให้ที เออ แล้วแบบแป้งปล่อยลูกพี่กูสู้คนเดียวเนี่ยนะหมายความว่าไงไอ้พวกล่างทำไมไม่ช่วย โอ้ลูกพี่กูโอ้โห แล้วลูกพี่กูช้าด้วย คือตอนเนี้ยผมดูไปแล้วนะซึ่งผมก็ยังสงสัยไอ้ข้างล่างทำไมเออมันต้องอย่างนี้กำลังจะพูดเลยทำไมไม่ช่วย เออช่วย โอ้ช่วยได้แค่นี้แหละ เออเนี่ยมีจังหวะให้ลูกพี่กูละเออสับสับเหมือนสับหมูกรอบ หมูกรอบเละ อืมบีบฟักทอง ก็จะบอกว่าบีบฟักทองไม่ได้บีบอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นผลไม้ที่มันที่มันเบะง่ายๆอืม โอ้ พวกตัวเล็กไม่มีบทช่วยเลยไปช่วยหน่อยก็ดีนะ โอเคมา รู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อืม คือไอ้พวกเนี้ยผมว่าน่าจะไม่ขนามือพี่ใหญ่เราเท่าไหร่แต่ มันดันมีอีกตัวหนึ่งมาด้วยอะดิ อืม ซึ่งจริงๆอะถ้าสู้กันตรงๆมันก็อาจจะสู้พี่ไม่ได้นะแต่นั่นแหละครับ ไอ้คนที่ดูแล้วก็น่าจะรู้นะครับฉากนี้
ผ้าหอมนานก็สนุกได้นาน ใช้ปรับผ้านุ่ม
เฮ้ย มาต่อกันต่อกัน เออแล้วกูกลัวที่ไหนไม่กลัว ผมไม่กลัวคุณอยู่แล้วโอ้โหแล้ว อืมมันต้องสู้ไงมันต้องสู้ไง มันจะวาร์ปไม่ได้ไง อืม อืม อืมหูดุเดือด แล้วแบบมึงเอาคนที่เต็มร้อยมามาสู้กับคนที่แบบเหลือประมาณยี่สิบอ่ะเออต้องบอกว่าไททันทีวีแมนนี่เจ็บไปเยอะแล้วนะ แล้วแบบมึงมาเต็มร้อยเต็มร้อย ขนาดมึงมาเต็มร้อยมึงยังโดนพี่กูสวนได้เออ อืมไอคนถ่ายที่แบบโอ้โหที่กูดูอะไรอยู่เนี่ยอะไรอย่างนี้เลย เป็นไงนี่ขนาดพี่ผมเจ็บนะครับแล้วคิดดูว่าถ้าพี่ผมเต็มร้อยอ่ะมึงจะไหวปะล่ะ อืม ถ้าพี่ผมไม่เจ็บนะ ปัง ปังแขน เอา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 ได้อาวุธเข้ามาแล้วยิงคืน เออโล่แตกไปดิแตกปะโล่แตกปะอันนี้จำไม่ได้ งอนเลยฮะโดนอาวุธของตัวเองยิงตัวเอง เออ นี่มึงเอาอาวุธกูมายิงกูเหรอใช่แล้วทำไมร้องไห้แล้วเหรอ แล้วนี่เหลี่ยมนะผู้ชมครับ เหลี่ยมฮะ แหม่แล้วพี่กูก็จะกลับไปซ่อมก็ไม่ได้ซ่อมสักที เออ แล้วใช้เวลาวาร์ปนานไหมต่อไปต้องวาร์ปเร็วกว่านี้แหละนะครับ โอ้โห โอ้ แล้วพี่ใหญ่เราเขาตัวใหญ่เขาช้าเขาลุกช้าไอ้เรื่องนี้มันเร็วไง โอ้ ดึงคืนโอ้โห แล้วดึงดาบออกแล้ว โอ้โอ้ โอ้โหกระชากหัวไปเลยอ่ะ โอ้ ไม่ไม่ได้ล่วงครับยังไม่ล่วงอย่าอย่าอย่าขี้โม้อย่าขี้โม้ โอ้ยฉากนี้กูอยากรู้ไอ้พวกตัวเล็กๆกับมันทำอะไรอยู่ อืมต่อยลูกพี่ใหญ่โดนอย่างนี้ได้ไง อ้าวแล้วจู่ๆนะฮะพวกเดียวกันของแกก็เริ่มล่วง อ่าล่วงไปเริ่มล่วงไปนี่ไง เนี่ยสรุปเป็นพวกหัวส้วมนะช่วยอ่ะ เออ เอออัดเลยอัดเลย โอ้โห นี่ไงล่วง อันนี้ผมเริ่มจำได้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น เริ่มจำได้แล้ว อ้าวแล้วยังไงครับพี่ตอนนี้เหลือพี่คนเดียวแล้วนะ แล้วทีวีทีวีแมนยังไม่ล่วงนะครับอุ๊ยอ่าล่วงไปแล้วดีละลงไปนอนแล้วดีละ อืมไม่ต้องลุกขึ้นมาอยู่ตรงนั้นไปนะฮะ เอ๊ะแต่อะไรแวบๆด้านหลังเอ่ยแวบๆมาแล้วแวบๆมาโอ้โห คิดถึงฉันไหม กูไม่คิดถึงมึง ก็คงจะประมาณนั้นถ้าจะพูดอะ
You know me. I am not leaving my best friend.
ก็บอกว่าเขาอ่ะจะไม่ยอมให้เพื่อนเขาตายนะฮะนี่เพื่อนเขานะแต่แต่ ล่าสุดก่อนเจอกันล่าสุดก่อนหน้านี้คือหนีเขาใหญ่เลยนะฮะจู่ๆกลายเป็นเพื่อนกันแล้ว
Really, that's crazy. One small issue.
แล้วอาวุธมัน โอ พี จัดเลยอ่ะ G-Man
I don't remember asking.
มีแขนด้วยไงนี่เป็นครั้งแรกที่เห็น G-Man มีแขนเลยนะฮะ คือก่อนหน้านี้ไม่มีแขนคือสู้เขายากตอนนี้มีแขนมาเป็นไง อืมต่อย
That's all I give you. What's left of your former glory?
โอ้โห ตื่นเต้นจนสำลักน้ำลายตัวเอง
Try
ไปแล้วฮะ คือท้าทายกันเสร็จคือไปสู้กันที่อื่นเลยแล้วจู่ๆก็มียานลำโตโผล่มา นี่แหละจากเนี้ยจะเป็นฉากที่เราไม่เคยดูแล้วนะครับ อ่าอันนี้คือ ที วี แมน วาร์ปกลับฐานแล้วนะครับและไอ้นี่ก็วิ่งเข้ามาเพื่อที่จะวาร์ปกลับฐานใหญ่ด้วย โอเคกลับมาละ ไปทำอะไรมาเจ็บหนักเลยนะ ไม่มีอะไรอ่ะหกล้มหัวขมำตกตกบันได ก็เลยเละขนาดนี้เอาล่ะได้เวลาซ่อมแล้วแหละ ซ่อม เอ๊ะเอามันถอยหลังทำไมอ่ะเฮ้ มีอะไร อย่าบอกนะว่ามันตามมาได้อ่ะ โอ้ไอ้นี่มันควรจะตุยตั้งแต่แรกเลยนะ โอ้โหแล้วตัวผู้หญิงมาโอ้ยมีตัวมันเป็นตัวอย่างนี้เหรอตอนแรกนึกว่ามีแต่มีแต่หัว เอาแล้วจุดวาร์ปมันยังไม่หาย อุ้ย โอ้ย TV Man อุ้ยอุ้ย ใครก็ได้ดึง TV Man ไว้ โอ้ไม่ TV Man ไปแล้ว โอ้แล้วบุกเข้ามาในฐานเลยชิบหายแล้วมึงเอ้ย ชิบหายแล้วเออเอามันเอามัน เอามัน อืม อืม เออ เอออย่าให้มันเข้ามาในฐานเราได้ที่ฐานใหญ่เราด้วย โอ้โหอันนี้คืออะไรอ่ะ เยี่ยม เยี่ยม อย่างนั้นแหละ แต่ที่ผมเป็นห่วงไม่ใช่ฐานแล้วตอนเนี้ยที่ผมเป็นห่วงคือ ลูกพี่ใหญ่กูเป็นไงอ่ะอุ้ย มีอะไรอีกวะ ลูกพี่ใหญ่ ลูกพี่ใหญ่ โอ้ยเดี๋ยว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 อย่าบอกนะว่านี่คือภาพด้านนอกของฐานน่ะ เหี้ยฐาน โดนเล่นไปแล้ว โอ้โหยังยังยังดูแล้วยังมีความหวังอยู่ ยังมีความหวังอยู่ คืออะไรวะตรงเนี้ย มืดมากครับดูยากนะฮะ แล้วลูกพี่ใหญ่ผมล่ะ อย่ามืดนานดิ ตัดภาพมาที่ใครเนี่ย จนทุกวันนี้เชื่อไหมผมก็ยังไม่รู้ว่าคนคนนี้คือใครนะครับเพราะว่าผมไม่เคยไปดูช่องสปอยหรืออะไรเลย ผมยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะแต่เขามักจะโผล่มาเลยแบบเนี้ยเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัดภาพมาที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห นี่คือสภาพในฐานนะฮะ แล้วโอ้ ที วี Man ยังอยู่ครับ ไม่อยู่หรอก อู้ยโดนแซ่บมากโอ้โห
How do you like the pain?
เออแม่สาวคนนี้มันโหดเหลือเกิน
This is just
โอ้ยถ้าไม่มีตัวช่วยก็สู้เขาไม่ได้เหรอไอตัวนั้นน่ะ อือหือใช้เท้าเขี่ยเลย อะไรอะ โอ้นึกภาพออกแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว
Serve your new master.
โอ้ my god ได้ทีวีมาเป็นพวกเหรอ
What do?
โอ้ โอ้โห ที วี Man ทำร้ายพวกเดียวกัน ครูบาช่วย ที วี Man ด้วย โอ้โหผมไม่อยากเชื่อเลยว่า ที วี Man จะโดนเล่นได้ เป็น ยี่สิบสี่ นาทีที่โคตรเร็วครับและแล้วนะฮะไททัน ที วี Man ของเราก็โดนเล่นไปแล้วครับแต่ยังไม่ตายนะเพราะงั้นแล้วยังมีโอกาสที่เขาจะกลับมา คิดว่านะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับผมกลับมาแล้วนะนะช่องเดอะอั๋นเกมนะครับแล้วก็อย่าลืมครับเหมือนเดิมเลยฝากไปกดติดตามครับเหมือนเดิมตรงไหนวะฝากไปกดติดตามช่องอ่านคุงด้วยนะครับเป็นช่องสำรองของผมเองนะครับสำหรับคลิปนี้ครับคุยเพียงแค่นี้แหละนะฮะน้องๆอยากให้ผม reaction ผม reaction ให้แล้วนะซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าบริบทมันเป็นอะไรยังไงนะครับคอมเมนต์บอกกันนะว่าเรื่องราวมันเป็นอะไรยังไงยังไงถึงไหนใครที่รู้นะบอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันจนจบและ สวัสดีครับ